ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาดูวิธีติดสูญญากาศกันนะครับ ว่าติดกันยังไง เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับน้ำเปล่าเลย นะครับ น้ำเลยนะครับเป็นน้ำเปล่า นะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องมือที่ใช้รีดนะครับปกติจะเป็นอย่างนี้ที่ใช้รีด นะครับรีดสติกเกอร์ทั่วไป แต่ถ้าเราหาไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระดาษลัง นะครับ วัสดุง่ายๆทั่วไปนะครับ หาง่ายนะครับ ขั้นตอนแรกก็ทำความสะอาดนะครับ ก็อย่างนี้ นะฮะฉีกไป นะครับ แล้วก็ สูญญากาศนะครับ จะเป็นเนื้อทึบนี่นะครับ เราจะสมมติว่านี่คือ กระจกรถยนต์ นี่ด้านหน้านะครับนี่ด้านในรถยนต์ นะครับผมเราติดลงไป แต่ก่อนอื่น นะครับ ถ้าเป็นกระจก รถยนต์นะครับ เราต้องมีฟิล์มใสรองก่อนนะครับ นะฟิล์มใสสูญญากาศนะครับ ปึ๊บ นะครับ แล้วเรารีดเขาให้เรียบ ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับ ว่าฟิล์มใสมองเห็นกันหรือเปล่า นะครับ พอเราติดฟิล์มใสปุ๊บ สมมติว่าเขาเรียบไปนะไล่น้ำให้หมดนะครับ ให้เรียบๆนะครับแล้วก็ฉีดน้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ เหมือนเดิมครับ แต่ทีนี้ เราจะเอา สูญญากาศเนื้อฟิล์มเราเนี่ยนะที่เป็นเนื้อทึบเห็นไหมครับ นะครับผมจะแปะลงไปบนนี้ เหมือนเดิมนะครับ นะครับ รีดเหมือนเดิมครับ นี่ผมใช้กระดาษแทนนะเอาแบบว่า หาง่ายๆทั่วไปนะครับรีดให้เรียบเลยเอาน้ำออกให้หมด นะครับ แล้วก็ปล่อยเข้าแห้งตามธรรมชาติเดี๋ยวเขาก็ตึงเองนะครับ ทีนี้เรามาดูหน้ารถ ก็จะลักษณะแบบนี้ รถของเรา นะครับ แต่ในรถจะเป็นแบบนี้ นะครับสูญญากาศนะครับ เราจะติดเนื้อใสเพื่อป้องกันสีติดฟิล์มนะครับ เมื่อเวลามันร้อนมันก็จะอาจจะสีอาจจะติด นะครับ หรือไม่เขาก็อาจจะหลุดลงมา แต่ถ้าเราติดเนื้อใสอย่างเงี้ย จะป้องกันการสีแห้งและสีติดที่กระจกฟิล์มรถของเราได้นะครับผม เรียบ นะครับรีดให้เรียบแล้วเช็ดออกนะครับผม นะครับ นี่เลย นะครับ โอเคนะครับสำหรับสูญญากาศ ติดกระจกรถยนต์นะครับผม ขอบคุณครับ